ส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่ามาไวไปไว
ครับ
นะครับมาแป๊บเดียวไปแป๊บเดียว กรณีที่ป้ายโฆษณาเป็นภาษาจีนไปปรากฏอยู่ที่บริเวณสี่แยกห้วยขวาง นะครับเป็นไวนิลขนาดใหญ่นะครับไอ้ข้อความเนื้อหาของป้ายเนี่ยมีการเชิญชวนนะฮะบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะทำพาสปอร์ตสามารถไปจ้างทำได้เลยถ้าหากว่าอยากจะแปลงสัญชาติสามารถที่จะให้ทำได้เลยว่าอย่างนั้น
อืม
นี่นะครับภาพนี้แปลกหูแปลกตาคนไทยมาก ภาพนี้ถ้าอยู่ที่จีนไม่ว่าแต่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเป็นข่าวว่าอย่างนั้น
อืม
ล่าสุดป้ายนี้ถูกปลดออกเรียบร้อย นี่นะครับเรื่องเริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยป้ายนี้มีการแชร์กันไปเป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ถูกติดตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกห้วยขวางตรงข้ามกับเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวางเนี่ยเป็นย่านที่คนจีนเนี่ยอยู่พลุกพล่านมากย่านนี้ใครๆก็ทราบโดยผู้โพสต์เนี่ยนะครับก็ได้แปลภาษาผ่านแอปพลิเคชันนะฮะได้ข้อความออกมาว่าเป็นการซื้อหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างรวดเร็วเนื้อหาใจความอย่างที่ว่านี้นะครับเนี่ยบอกว่าเนี่ยฮะรับจ้างทำหนังสือเดินทางและก็รับจ้างแปลงสัญชาติสามารถทำได้ภายในสามสิบวัน และก็บอกว่ามีค่าทำนะครับทำเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยส่งเงินทีหลังว่าอย่างนั้น นี่นะครับเป็นสองภาษานะเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเป็นตัวตนที่เกิดขึ้น ทีนี้ในเนื้อหาใจความก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณจะสามารถทำหนังสือเดินทางของสี่ประเทศ อินโดนีเซียใช้เงินก็ประมาณสัก สามหมื่น หยวนหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ประเทศวานูอาตูถ้าทำเนี่ยนะฮะก็ใช้เงิน เจ็ดหมื่น หยวนหรือประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท
ครับ
ถ้าแปลงสัญชาติทำพาสปอร์ตกัมพูชาใช้เงิน หนึ่งแสน หยวนหรือประมาณ
อืม
สี่แสนเก้าหมื่น บาท ถ้าทำพาสปอร์ตหรือนะครับเนี่ยแปลงสัญชาติไปที่ประเทศตุรกีจะใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนหรือประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทไทย
อ่า ตุรกีแพงสุด
นี่นะครับ แพงสุดแพงสุดนี่นะครับ
อ่า ทีนี้ไอ้ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยคือมีคนเขาถ่ายภาพแล้วก็ไปใช้ Google Translate เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยนะ
คนที่เขาถ่ายที่เป็นเจ้าของคลิปนี่นะฮะคือเป็นคนที่โพสต์เนี่ยชื่อว่านางสาวภัทรนันท์จารุดุล
ครับ ครับ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยได้ขับรถผ่านเส้นทางดังกล่าวเป็นประจำนะฮะแต่ว่าวันที่ไปเจอเนี่ยเอะใจมากเลยเนื่องจากเห็นป้ายดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมันเด่นเลยเด่นเป็นเป็นสง่าเลยที่สำคัญเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดว่าอย่างนั้นเมื่อใช้ระบบแปลภาษาก็มีเนื้อหาอย่างที่บอกนะที่ว่านี้นะครับมีการซื้อขายสัญชาติจึงเกิดความสงสัยว่าไอ้ที่โฆษณาเนี่ยมันทำได้จริงๆในประเทศไทยหรืออ้าวฟังเสียงเธอหน่อยฮะ
อืม
ก็ก็แปลกใจค่ะ คือรู้สึกว่าแบบมีมีมีแบบสงสัยเล็กๆว่าแบบเออมันมันทำได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบทำไมมันถึงแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้หรือว่าคนอื่นเขาทำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีสงสัยนิดนึงว่าแบบสัญชาติพวกเนี้ยคือเราสามารถแบบซื้อได้จริงๆไหมมีสงสัยนิดนึงค่ะแล้วก็สงสัยนิดนึงที่ภาษาในบนป้ายอ่ะมันเป็นภาษาจีนหมดเลย ซึ่งแบบจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นแบบชุมชนคนไทยก็ค่อนข้างเยอะแบบคนไทยห้วยขวางอะไรเงี้ยค่ะ คนพลุกพล่านก็เลยสงสัยว่า ต้องการเขาต้องการที่จะแบบโฆษณาป้ายให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนค่ะ ประมาณนี้ จริง ๆ ก็แปะในเมืองไทยก็น่าจะมีภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษบ้างที่แบบมันเป็น international แบบภาษาทั่วไปที่ common ที่คนน่าจะเข้าใจได้ค่ะแต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มนิดนึงค่ะ
อาก็คือ
หลังจากที่ภาพนี้
มันเป็นการติดป้ายเนี่ยเพื่อเฉพาะกลุ่มลูกค้าจีนโดยเฉพาะเลย
นะครับ
เพราะมีแต่ภาษาจีน
หลังครับ หลังจากที่
ไม่มีภาษาอื่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ หลังจากที่ภาพนี้คลิปนี้ปรากฏออกมา
ปลดแล้ว
นะครับเมื่อวานนี้เวลาตอนเช้าเช้าเนี่ยเขาก็ไปดูนะนี่เห็นไหม มีเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะกำลังปีนขึ้นไปปลดป้ายดังกล่าวนะนะปลดเริ่มปลดนะฮะสุดท้ายก็เอาออกมานะฮะหายนะครับแต่ว่ายังเห็นอยู่นะตอนนักข่าวไปคุณเอ๊ะของเรานักข่าวของเราเนี่ยก็ก็โทรศัพท์ไปสอบถามกับนายพลนะเขาชื่อพลนี่นะฮะเป็นนามสมมุตินะเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ให้เช่าบริเวณนี้บอกว่าเนี่ยในตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเขาได้รับการติดต่อจากบริษัทต่างชาตินะฮะซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์คือติดต่อมานานแล้วแต่ว่าในพื้นที่ยังไม่ว่างว่าอย่างนั้นขอให้ว่างก่อนนะครับพอว่างปั๊บเขาก็ติดต่อกลับไปนะฮะติดต่อเป็นไปเพียงวันเดียวนะนะครับเขาก็เลยเนี่ยเอามาติดเลยนะครับคือเขาติดต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์นะเจ้าของที่มาว่าจ้างได้ชี้แจงมาว่าเป็นบริษัทที่รับทำเกี่ยวกับเอกสารการเข้าเมืองเป้าหมายก็คือว่าคนจีนที่สนใจสามารถทำอย่างที่เขาประกาศไว้ได้ว่าอย่างนั้นโดยนายพลเนี่ยยอมรับความผิดพลาดที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนเนื่องจากว่าข้อความในป้ายเป็นภาษาจีนเนี่ยเมื่อเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาก็เลยติดต่อแจ้งไปยังลูกค้าเพื่อขอปลดป้ายดังกล่าวออกอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะครับนายพลฮะผู้ให้เช่าสถานที่ติดป้ายโฆษณานี้
เราเราเป็นบริษัทในประเทศไทยพอดีบริษัทต่างชาตินะครับเขามาขอเช่าโฆษณาเป็นของสิงคโปร์ครับครับผมเราไม่ทันตรวจสอบเรื่องของภาษาเพราะว่าเนื่องจากเป็นภาษาต่างต่างประเทศทั้งหมดเลยเราก็ดูในเรื่องของภาษีป้ายว่าให้มันถูกต้องตามตามกฎหมายเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะเราแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็ก็ในลักษณะของทางสิงคโปร์เองเขาก็แจ้งว่าเขาทำเกี่ยวกับด้านเอ่อการทำพาสปอร์ตรับทำพาสปอร์ต immigration เท่านั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีแบบว่าลงรายละเอียดพวกนั้น
อืม เป็นลักษณะแบบ
ติดตั้งได้วันเดียวแล้วพอเราเราทราบเรื่องปั๊บเราก็สั่งปลดทันทีเขาก็ดูมีตัวตนไงฮะเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นลักษณะนั้นครับผม
อืม อืม
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถซึ่งก็เป็นรองผู้บัญชาการสำนักตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าการขึ้นป้ายลักษณะนี้ซึ่งเป็นภาษาต่างประเทศในไทยเนี่ยสามารถทำได้เพียงแต่ต้องไปขออนุญาตจากเขตต้องมีการแปลข้อความให้ทางการรับทราบและจะต้องมีการจ่ายภาษีรวมถึงค่าธรรมเนียมที่แพงกว่าป้ายภาษาไทยล้วน
อืม
แต่เรื่องที่น่ากังวลอีกประเด็นก็คือว่าการโฆษณาซื้อขายสัญชาติและก็ทำพาสปอร์ตแบบนี้ สามารถทำได้กันอย่างโจ่งครึ่มขนาดนี้เลยหรือนี่ขนาดสตมยังตั้งข้อสังเกตนะครับพลตำรวจตรีพันธนะยังบอกว่าการซื้อขายสัญชาติมีอยู่จริงนะมีอยู่จริงส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศที่มีประชากรน้อยและก็มีการเชิญชวนชาวต่างชาติไปทำธุรกิจในประเทศเหล่านั้นซึ่งมีเพียงไม่กี่ประเทศสำหรับประเทศไทยยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายสัญชาติแบบนี้แน่นอนและก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยตามป้ายไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขายนะครับสัญชาติไทยเพียงแต่ใช้พื้นที่โฆษณาในประเทศไทยเท่านั้นจึงยังไม่เห็นว่าจะกระทบกับความมั่นคงของประเทศไทยอย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะตรวจสอบทั้งหมดว่ามีเรื่องไหนบ้างที่อาจเป็นการกระทำเข้าข่ายผิดกฎหมายของไทยอ้าวฟังเสียงหน่อยนะครับ
อ๋อเป็นรูปเหมือน
คืออย่างนี้คือคือการซื้อขายสัญชาติประเภทอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นการซื้อขายในประเทศของเขา แต่ว่ามีการโฆษณาในประเทศไทยผมผมต้องดูในประเด็นนั้น แต่ถามว่าเราเอ่อมันมันมันจะมาเกี่ยวกับประเทศไทยตรงไหนในเรื่องนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสัญชาติเนี่ยมันจะไปอยู่ต่างประเทศซะซะทั้งหมดครับยังไม่เห็นอะไรที่ที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนอกจากการทำงานผิดกฎหมายไหมการเปิดเปิดบริษัทถูกต้องไหมหรือการในในการขออนุญาตในการเปิดบริษัทต่างๆถูกต้องไหมอะไรอันนี้ก็ตรวจสอบก่อนครับ คืออย่างนี้คือคือการซื้อขายสัญ
ขณะเดียวกันนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็โฆษกกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ทราบถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์ได้เปิดเผยเรื่องนี้นะครับทีนี้เขาก็บอกว่าได้สั่งนะนายอนุทินได้สั่งการให้นำป้ายโฆษณาดังกล่าวลงทันทีและก็กำชับให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าป้ายโฆษณาดังกล่าวขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและเจ้าของผู้โฆษณาประกอบธุรกิจถูกกฎหมายหรือไม่เพื่อนำข้อมูลที่จริงที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเผยให้กับสาธารณชนได้รับทราบหากพบว่ากระทำผิดกฎหมายให้เร่งขยายผลไปถึงต้นตอต่อผู้กระทำผิดเพื่อป้องกันไม่ให้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติแฝงตัวเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิด ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็รับทราบเรื่องนี้และก็เดินทางไปที่สน.ห้วยขวางนี่นะฮะและก็ได้พบกับพลตำรวจตรีนพสินพูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ที่นั่นซึ่งก็ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบเรื่องป้ายนะครับบอกว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไรและก็ได้ให้รายงานเรื่องนี้ให้กับประชาชนทราบนี่ตอนที่นายกไปที่สน.ห้วยขวางนะครับนายกได้กำชับเรื่องป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดด้วยเรื่องหนี้นอกระบบและก็ธุรกิจสีเทาในพื้นที่เนื่องจากเขตห้วยขวางเนี่ยเป็นเขตที่มีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ย่านการค้าย่านธุรกิจและก็มีการบริการลักษณะแบบนี้เป็นจำนวนมากว่าอย่างนั้นนายกระบุว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจนะแต่ต้องอยู่บนความปลอดภัยและถูกต้องกฎหมายว่าอย่างนั้น
ครับ
ในช่วงวันนี้นะครับในวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยนายไพฑูรย์งามมุกผู้อำนวยการเขตห้วยขวาง และก็พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับห้วยขวางเนี่ยนะครับพร้อมกับเจ้าที่สำนักตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจะลงพื้นที่ร่วมกันไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับโดยนะครับหลังจากที่กรมโยธาไปตรวจสอบในก่อนหน้านี้แล้วประเด็นที่จะตรวจสอบก็คือว่าขออนุญาตติดตั้งถูกต้องหรือไม่เสียภาษีป้ายถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ดูข้อความในป้ายว่าผิดกฎหมายหรือกระทบต่อความมั่นคงของประเทศหรือไม่และจะประสานทางกระทรวงการต่างประเทศเรื่องทำการหนังสือเดินทางนะว่าเนี่ยมันมีแนวทางสำหรับประเทศต่างๆไว้อย่างไรไม่ใช่มาโฆษณาว่าสามารถที่จะมาซื้อมาขายอะไรต่างๆที่ว่านี้ได้
อืม
นะครับทีนี้ในเพจลุยจีนเนี่ยนะเขาได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าหนึ่งการโฆษณาเนื้อหาลักษณะแบบนี้ขึ้นป้ายในไทยได้จริงหรือไม่หรืออาจเป็นเพราะว่ามีการบริการคนชาติอื่นที่ไม่ใช่คนไทยจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรสองบอกว่าใครที่เป็นกลุ่มที่ต้องการย้ายสัญชาติเป็นพลเมืองของประเทศเหล่านี้วัตถุประสงค์เนี่ยทำเพื่ออะไรนอกจากการไปอยู่อาศัยมองในแง่สุดๆก็คือว่าแง่ที่ดีก็คือว่าจะไปลงทุนหรืออยู่อาศัยในประเทศเหล่านี้ได้อย่างไรอันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับส่วนความเห็นของฝ่ายค้านกันบ้างนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็ระบุว่าเรื่องนี้จะจบแค่การปลดป้ายออกไม่ได้จริงๆนะครับมีความจำเป็นต้องสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้กระจ่างการตอบว่าไม่ได้เป็นการซื้อขายพาสปอร์ตไทยไม่ได้ซื้อขายสัญชาติผมคิดว่ารัฐบาลไทยควรมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นี่คุณวิโรจน์บอกคุณวิโรจน์ยังบอกว่าการขึ้นป้ายใหญ่ใจกลางเมืองแบบนี้สะท้อนถึงกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะมีเป็นจำนวนมากนะครับต้องยอมรับว่าคนที่ต้องการซื้อพาสปอร์ตเปลี่ยนประเทศก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน
ครับ
มักจะมีประวัติอาชญากรรมหรือมีหมายจับที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตในประเทศจีนได้หรืออาจจะเรียกคนกลุ่มนี้สั้นๆว่าจีนสีเทาก็ได้
อืม
ต้องถามมันดีๆจริงๆหรือที่ประเทศไทยจะมีภาพลักษณ์เป็นศูนย์การพำนักของชาวจีนสีเทาหรือไม่อย่างไรหรือเป็นศูนย์ส่งออกจีนสีเทาไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกรัฐบาลจะต้องชี้แจงเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ครับ
คุณวิโรจน์เนี่ยย้ำแบบนี้
เออ ไอ้แบบนี้มันมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำแบบโจ่งแจ้งใช่ไหม อันนี้ขึ้นป้ายซะโอ้โหใหญ่ใจกลางแยกห้วยขวางนะ มันก็ดูโจ่งแจ้งแล้วมันอยู่ในไทยด้วยไงนะครับ แต่ความจริงอย่างการที่รัฐบาลต่างประเทศเนี่ยเขาให้สัญชาติเนี่ย มันก็มีบางประเทศที่เขาจะชักชวนคนเนี่ยไปลงทุนเอาเงินเข้าประเทศอ่ะ เขาก็มีการขายสัญชาติจริงๆ
คือการได้สัญชาติในแต่ละประเทศเขาก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันเช่นการแต่งงานกับคนในประเทศของเขา
ใช่ อ่า
หรือว่าการไปลงทุนทำธุรกิจหรืออยู่ในประเทศของเขากี่ปีกี่ปีขึ้นไป
ครับ
แต่บางประเทศคือมีเงินก็คือได้สัญชาติ
ครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่นตุรกีนะฮะ ตุรกีเนี่ยตามที่ป้ายเขาโฆษณาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าตุรกีเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวน เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทใช่ไหมฮะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะครับ การลงทุน เพื่อให้ได้สัญชาติในตุรกีจริงๆเนี่ยเขามีเงื่อนไขก็คือต้องไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าเนี่ย สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ เก้า ล้านบาท
ค่ะ
ลงทุนไปซื้ออสังหานะฮะ หรือถือครองอย่างน้อย สาม ปี หรือลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่รับรองโดยกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี หรือลงทุนก่อตั้งธุรกิจในตุรกี โดยมีการจ้างพนักงานไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน คือมันมีรายละเอียดอะไรที่มันเยอะกว่านี้ มันไม่ใช่แค่จ่ายเงินแล้วจบนะ
อืม
เอออันนี้คือ เหมือนเป็นวิธีการลัดอะนะฮะเหมือนเป็นทางลัด แต่ว่าเนี่ยพอมันมาเกิด ลักษณะคือโฆษณาโจ่งแจ้งขึ้นป้ายใหญ่ในไทยนี่มันก็ดูไม่เหมาะไม่ควร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม แต่มีมานานแล้ว มีมานานแล้ว
ใช่ ไอ้แบบที่ถูกก็มีแบบที่ถูกต้องอะนะที่รัฐบาลเขาเขาเปิดจริงๆก็มี
ค่ะ อืม
ไอ้แบบที่แบบเนี้ย เอ่อทำแบบลับๆทำแบบผิดๆอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ
ค่ะ
เออ